วันนี้ผมอยู่ที่อาริสาขาเชียงใหม่นะครับ จะแวะมาดูรองเท้านิดหน่อยว่ามีรองเท้าอะไรน่าสนใจบ้าง วันนี้หยิบมาให้ดู 7 ตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เริ่มต้นที่ Adidas F50 2024 ในคอลเลคชัน Pure Victory และก็ Adidas Copa Pure Gen ที่ 3 ในคอลเลคชัน Pure Victory เช่นกัน Nike Phantom GX2 ในคอลเลคชัน Haaland CS2 รองเท้า Signature Boot ของ Haaland Gen ที่ 2 นั่นเอง ถัดมาเป็น Nike Phantom GX2 ในคอลเลคชัน United Pack Women Football นะครับ แล้วก็ Nike Mercurial Superfly 10 ในคอลเลคชัน Chromatic Pack Adidas Predator 24 Celestial Victory และก็ Nike Tiempo Legend 10 ในคอลเลคชัน Prism นะครับ นี่เป็น 7 ตัวท็อปที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับ จริงๆแล้วอาลีเขามีรองเท้าที่น่าสนใจมาก ไม่ว่าจะเป็น Adidas Nike นะครับ Mizuno แต่ทาง Mizuno เนี่ยผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญสักเท่าไหร่ก็เลยไม่มีโอกาสได้ถ่ายมาให้ดู แล้วก็ที่อาริสาขาเชียงใหม่เนี่ยคนเยอะมากๆนะครับ ขออนุญาตถ่ายมาแค่สั้นๆ หวังว่าจะมีโอกาสได้ไปดูรองเท้าที่อาริช็อปบ่อยๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ